ก็ ก็ยอมรับผิดทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงอะไรเลยนะคะพี่เมย์ดิวพูดกับพี่เมย์จริงๆเพราะพี่เมย์ก็คือเป็นคนเดียวที่ช่วยดิวในเวลานั้นจริงๆ พอเห็นพี่ร้องหนูก็จะร้องแล้วเนี่ยก็คือทาง ทางหุ้นส่วนนะคะเขาเป็นคนออกความคิดเห็น ให้ดิวไปคุยในแบบนั้น ในการที่จะขอตรงนั้นมันไม่ใช่ว่าหุ้นส่วนไม่รู้นะคะหุ้นส่วนรู้แล้วก็หุ้นส่วนเป็นคนบอกให้หนูอะไปลองคุยแบบนั้น และหนูก็รู้ว่าหลังจากที่หนูคุยแบบนั้นพี่เมย์ก็คือพยายามช่วย จริงๆ
ถ้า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 จะคุยกับดิวอ่ะพี่มี คำถามในสมองอ่ะแค่ แค่เรื่องสองเรื่องเลยพี่แค่พี่เคยคุยกับดิวว่า พี่มั่นใจว่าดิวจะเอาของมาคืนพี่แน่ๆเพราะพี่มั่นใจว่า ดิวจะไม่กล้าเสียพี่ไปเพราะพี่เชื่อว่า
ใช่เพราะ
เพราะว่าที่พี่เชื่อว่าดิวไม่สามารถหาคนแบบพี่ได้บนโลกใบนี้แน่ๆแต่สิ่งที่พี่พูดตรงๆเลยนะดิวที่พี่รู้สึกแบบ
พี่เมย์ ค่ะ
พี่เสียใจมากแล้วพี่ต้องจมอยู่กับมันแล้วพี่ต้องมานั่งร้องไห้ แกทำได้ไงวะตั้งแต่เอาของไปครั้งแรกแกแม่งไม่เห็นค่าหัวใจพี่เลยอะแก discredit พี่อะแล้วแกแบบไปบอกคนอื่นว่าแม่ง พี่ไม่มีตังค์พี่แม่งแบบ ออกมาอยู่คนเดียวพี่แม่งแบบ คือ discredit ทุกอย่างที่มันแบบไม่มีเงินจ่ายซัพพลายเออร์อะ มันมันทำได้ยังไงอะพี่ไม่เข้าใจอันนี้คือจุดพี่พูดเลยนะมันคือฟางเส้นสุดท้ายที่พี่รู้สึกว่า ทุกอย่างที่พี่ ช่วยดิวมาตลอดแล้วทุกอย่างที่พี่ฟังดิวมาตลอด นี่พี่โดนหลอกใช่ไหม เนี่ยคือคำถามที่พี่ยังลบมันออกมาไม่ได้เฮ้ยเมย์วาสนามึงทำธุรกิจมาขนาดเนี้ย
ดิวดิวจะพูดกับพี่เมย์จริงๆนะ
เธอโดนเขาหลอกมาขนาดนี้จริงๆหรอ